สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆครับวันนี้ที่อุบลราชธานีครับวันนี้ กับวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ นะครับ สิบห้า มิถุนายน กับตู้ซับเบสเทอร์โบนะครับ พร้อมดอกครับตัวนี้ นี่นะครับทั้งหมด สิบ ใบ แล้วก็เสียงกลางที่หนึ่งทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะครับ ไปที่ไปที่อำเภอแม่สายครับนี่ นะครับไปที่แม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ครับนี่ ป๋าตองก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ ป๋าตองนี่ก็เป็นป๋าชนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ครับ เอาขึ้นไปข้างบนครับขึ้นไปข้างบนครับข้างบนครับไปเลย นี่กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ นี่ก็เตรียมเดินทางครับวันนี้ บรรยากาศยามเย็นๆครับก่อนปิดร้านนะวันนี้ครับ นี่พนักงานก็กำลังเตรียมขึ้นอุปกรณ์ครับ เตรียมขึ้นรถครับยามเย็นๆ เทอร์โบ สิบแปด นิ้ว ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีโปรโมชั่นใหม่ๆอีกหลายรุ่นนะครับลูกค้าเลือกได้ตามดอกตามงบประมาณ รับหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ให้ได้เลือกชมกันนี่ครับนี่อุปกรณ์ต่างๆครับ นี่ครับทยอยเตรียม อุปกรณ์ขึ้นรถครับครับ ครับ ครับ อุปกรณ์ตู้ซับเบสอุปกรณ์ตู้เสียงกลางครับ กำลังจัดบนรถครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ใบแล้วก็ซับเบสครับตัวนี้ อุปกรณ์ตู้ครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับทยอย ขึ้นนะครับ มีทั้งหมด ราง ยี่สิบ ซับเบส สิบ เพราะลูกค้าสั่งไปแล้ว สิบ นะครับ น่าเป็นซับเบสอ่า ยี่สิบ ใบ กลาง ยี่สิบ ใบนะครับ ก่อนตู้ วันนี้กับป้าต๋องนะครับวันนี้ครับ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันครับโปรโมชั่นใหม่ๆของทางร้านนะครับ ที่หนึ่งอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับตู้ซับเบสเทอร์โบ อุปกรณ์ต่างๆนะครับทยอย อัปเดตยามค่ำๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่อุปกรณ์ตู้ ต่างๆนะครับ ดูดูป้าตองโอ้โหหนีบหนีบครับหนีบหนีบหนีบ <laughs> แต่ว่าตู้นี่ป้าตองไม่มีเสียงนะครับ แกก็กัดฟันสู้แล้วป้าตอง นี่นะครับนี่ ไอ้ป้าตอง
ครับ
ได้ข่าวว่าได้ดื่มอะไรป๋าวานในป๋า
หงส์ครับ
หงใช่ไหม กี่แบนป๋า
แม่นนอนเอาเอามันยัน
สองแบนใช่ไหมป๋า
ครับ
โอ้พัฒนานี่นี่ครับป๋าตอง คืนก็คำรามนะครับ
เอาตีนเขาหน่อย
พ่นพิษ เดี๋ยวอาจารย์เอกกับอาจารย์ดีมนะครับนี่ นักดนตรีกับมือมิก อาจารย์เอกต้องเพิ่มหุ่นหรืออาจารย์ดีมต้องลดหุ่น
จานดีมเรา
ทีมต้องลดหุ่น ไปเจอรูป
ปีหกสองนี่
ไปเจอรูปอาจารย์ดีมอยู่กาญจนบุรี รูปค่ายทหาร นี่นะครับ
เป็นไงวะ
อุปกรณ์ตู้อุปกรณ์ต่างๆนะครับวันนี้ครับทยอยเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับนี่ครับ มาดูป๋าตองนะครับนี่ครับ ไงบ้างป๋า
สู้ๆครับสู้
นี่ครับดูครับดูครับป๋าเอาเอาป๋า เอาช่วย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 พยุงพยุงหน่อย บรรยากาศยามค่ำดูครับดูดูความพร้อมพนักงานนะครับนี่กำลังเตรียมดูครับดูครับนี่เนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมดูครับดูครับนี่ เนี่ยนี่คนละใบสองใบครับ
ข้างหน้าเขา
นี่ครับ เตรียมขึ้นครับวันนี้ครับโอ้โหปลาตองแข็งแรงครับปลาตอง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เตรียมส่งมอบอุปกรณ์ ตู้ซับเบสแล้วก็ที่ดีหนึ่งครับวันนี้วันนี้วันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ นี่ครับ เตรียมเดินทางครับครับ บรรยากาศยามค่ำๆครับวันนี้ ต้องให้หุ่นที่สูสีครับขึ้นไปแบบนี้ครับดี ครับ ตู้พร้อมดอกนะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งาน เทอร์โบรอบนี้สิบครับรอบก่อนเอาไปทั้งสิบครับ เฟรม ต้องไปถามที่แผนกบัญชีครับไปเลยครับถามบัญชีครับ เฟรมน่าจะลูกค้าไม่เอาครับเฟรม ไม่มีออเดอร์เฟรมครับตัวนี้ครับ เราไปถามที่ คิว ซี ครับเขาจะเช็คของขึ้นรถครับครับ กำลังจัดของขึ้นรถครับตอนนี้ครับ
ที่ได้ วางหน่อยก็ได้ได้ดี
นี่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะพาชมว่าเข้าประมาณนี้นะครับ